ราคาไปดูใต้คลิปนะครับที่ description และ pin comment ผมจะให้เป็นลิงก์ราคามีโค้ดส่วนลดใต้คลิปด้วยนะ ไปอ่านตรงนั้นได้เลยนะครับ ผมจะไม่แจ้งราคาเพราะว่าบางเดือนมันมีโปรโมชั่น แถมบางทีก็ลดเยอะนะครับ นี่คือ Olight OPOUCH A1 นะครับ ก็เป็นกระเป๋าใส่ของกระจุกกระจิกในชีวิตประจำวันรุ่น เอ หนึ่ง นะครับ A1 หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ผมได้มาเป็นของแถมในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ พอดีสั่งซื้อของไปประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วมันก็แถมนกหวีดแถมนู่นนี่มาเยอะแยะเลย แล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งในของอย่างหนึ่งที่ทางเว็บไซต์หรือว่าทางบริษัทนะครับแถมมาให้ ซึ่งถ้าพี่ๆติดตามช่องอยู่นะครับ ผมก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ ถ้าจะซื้อ Olight อยู่ก็ซื้อผ่านลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดลงไปในช่วงนอกโปรโมชั่น แต่ถ้าเป็นช่วงในโปรโมชั่นแต่ละเดือนเนี่ยเขาลดอยู่แล้วก็ซื้อผ่านลิงก์ผม มันก็จะมี give away หรือว่า จี เอ ดับเบิลยู นะครับ อย่างเช่นแถมนู่นแถมนี่พิเศษกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผม Olight นี่หลายคนยังเข้าใจว่าเป็นไฟฉายของอเมริกาจริงๆเป็นของจีนนะครับ แต่ว่าผลิตขายทั่วโลกแล้วก็ทำตลาดในหลายประเทศเลยรวมถึงประเทศไทยด้วย เกาหลีเยอรมันแคนาดานะครับ เท่าที่ผมทราบเนาะ ญี่ปุ่นก็มีนะครับ แล้วก็ไทย แถว Southeast Asia นี่ก็มีไทยนะครับ น่าจะเป็นประเทศหนึ่งเลยที่เขามาทำตลาดแล้วก็มีเว็บไซต์ olight store dot co dot th นะครับ ซึ่งลิงก์ก็ให้ไว้ข้างใต้คลิปแล้วนะครับผม ราคาไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยนะ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ของกระจุกกระจิกในชีวิตประจำวันนะครับ Pouch ก็คือเป็นกระเป๋าเล็กนะ O Pouch ก็คือเป็นชื่อ Product ตัวของกระเป๋าเนี่ยเขาเย็บด้วยวัสดุผ้าไนลอนนะครับ คือจะบอกเป็นผ้าก็ไม่เชิงเนาะ เพราะว่าผ้ามันต้องเป็นพวกใยธรรมชาติเนาะ แต่ว่าหลายๆคนเขาก็จะเรียกติดปากว่าผ้านะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เหล็ก มันไม่ใช่ปูน มันไม่ใช่ไม้หรือหิน ก็เป็นไนลอน คือเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับขึ้นมา แล้วก็มีการ print หรือว่าพิมพ์ลายเป็นตัว O นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Olight ครับ เป็นสี cyan blue หรือว่าเป็นสีฟ้าอมเขียว เขียวอมฟ้ากระจายอยู่ทั่วเลย แล้วผิวของตัวไนลอนเองก็จะเป็นเหมือนกระเป๋านะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีในชีวิตประจำวันนี่แหละ ด้านหน้าจะมีช่องสองช่องนะครับ ขนาดเล็ก ซึ่งไม่มีฝาปิดนะครับ เป็นช่องที่เราสามารถจะเสียบอะไรก็ได้ แต่มันจะไม่จมเพราะมันเตี้ย ถามว่าช่องนี้ใส่อะไรได้บ้างนะครับ ไฟแช็กนะครับ ได้แน่นอนนะ ไฟแช็กอันละห้าบาทสิบบาทนี่แหละ ซิปโป้อาจจะได้แต่แน่นหน่อย หมากฝรั่งนะครับ หรือว่าจะเป็นกุญแจบ้านอะไรเงี้ยเสียบไป ส่วนข้างบนก็จะเป็นช่องเสียบที่สูงแล้วก็ลึกขึ้น แต่เป็นช่องเดียวนะครับ ลิงก์ถึงหา ลิงก์หากันแบบนี้นะครับ ยาวๆ ก็จะมีสองช่องด้านหน้า หนึ่งช่องใหญ่ด้านบนตรงนี้นะครับ อาจจะใส่พวก รีโมท กุญแจรถอะไรแบบนี้ข้างบน แต่ว่าต้องระวังหล่นหายนะ ส่วนมุมด้านขวานะครับ จะมีรู rivet หรือว่า eyelet นะครับ เจาะไว้เพื่อใส่เชือก หรือว่าเกี่ยวกับพวงกุญแจอะไรพวกนี้ แล้วก็เอากุญแจห้อยไว้ข้างในอีกทีหนึ่งก็ปลอดภัยขึ้น ส่วนด้านบนจะมีแท็กยี่ห้อ Olight อยู่นะครับ บริเวณด้านหลังของตัวกระเป๋าเนี่ยจะมี Velcro Patch นะครับประมาณสองคูณสี่นิ้วนะครับโดยประมาณนะสีดำแล้วก็จะมี Velcro Patch เป็นสัญลักษณ์ Olight อย่างเงี้ยให้มาด้วย ซึ่งอันนี้เราสามารถจะย้ายไปไว้ตรงอื่นก็ได้ หรือจะแปะตรงนี้ หรือจะแปะ patch อื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องขนาดใหญ่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดด้านหน้า ความลึกก็พอๆกับด้านหน้าเลยนะครับ น้อยกว่านิดนึง ก็อาจจะเหน็บปากกาสั้นๆนะครับ แต่ผมจะมีปากกา ตัวที่เล็กกว่านี้อย่างเช่น Open Mini พวกนี้นะครับ ก็เหน็บ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แน่นหนาดี หรือว่าจะเป็นการเหน็บด้านหน้าแบบนี้ก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีซิปนะครับ zipper ก็เป็นซิปที่ใช้ดึงเปิด เราสามารถจะใส่เหรียญนะครับ หรือว่าเป็นของอะไรเล็กๆที่กลัวกันจะกระเด็นหายนะครับ ของสำคัญกุญแจบ้าน flash drive อะไรพวกนี้ใส่ไว้ในนี้ได้ ซึ่งด้านในเขาก็จะบุเหมือนเป็น ผ้าหรือวัสดุที่เหมือนคล้ายๆเป็นยางนะครับดำๆซึ่งก็จะกันน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าตากฝนระห่ำเลยอะไรขนาดนั้นนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็เก็บเหรียญเก็บอะไรได้ รีโมงรีโมทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะ ในเว็บไซต์เขาก็จะมีส่วนลดอยู่ตลอดนะครับ จะเหน็บไฟฉายขนาดเล็กก็ได้นะครับ หรือเป็นปากกา stationery อะไรพวกนี้นะครับ เหน็บได้หมดเลย นี่เป็นคาวีโก้นะครับ ผมรีวิวไปแล้วด้วยเนาะ เอ แอล Sport ก็ประมาณนี้แหละนะ ถ้าใคร มองหากระเป๋าเล็กๆนะครับ ที่ใส่หลายๆอย่างกระจุกกระจิก แบตเตอรี่สำรอง แฟลชไดรฟ์หูฟัง รีโมท กุญแจบ้าน หรือว่าแม้แต่ไฟแช็กหรืออะไรเนี่ย มีดเล็กๆ ไฟฉายเล็กๆ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เอเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ทาง Olight ผลิตออกแบบออกมานะ ให้เก็บของเล็กๆในชีวิตประจำวันได้สะดวกนะครับ Olight OPOUCH A วัน นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ดูรีวิวย้อนหลังอุปกรณ์พวกนี้ใน Urban Gear อะไรพวกนี้นะครับ Everyday Carry แล้วก็ใน Playlist Olight ด้วย แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.